คนอ่านข่าวเล่าประวัติศาสตร์สวัสดีครับ พระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดไม่ได้ แม้ว่าไม่มีพระวรกายให้ได้เห็น แต่ทรงเป็นพระมิ่งขวัญนิรันดร์สมัย แม้นรูปขันพระวรกายลับหายไป แต่ทรงอยู่ในดวงใจไทยทั้งปวง การที่มีคณะแพทย์อยู่ในขบวนเสด็จนี้ ทำให้ทรงช่วยชีวิตราษฎรไว้ได้หลายชีวิต ทั้งทางตรงและทางอ้อม เมื่อครั้งที่เสด็จเยี่ยมราษฎร ที่อำเภอกลุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม แพทย์นั้นได้ตรวจพบว่า ชาวบ้านผู้หนึ่งได้ป่วยหนัก เนื่องจากไส้ติ่งแตก ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้เฮลิคอปเตอร์ของตำรวจตระเวนชายแดน รีบนำผู้ป่วยส่งโรงพยาบาลได้ทันท่วงที ศาสตราจารย์นายแพทย์ประดิษฐ์ เจริญไทยทวี หนึ่งในคณะแพทย์ผู้ตามเสด็จ ได้เล่าความประทับใจครั้งหนึ่งที่เกิดขึ้น ระหว่างการปฏิบัติงานในชนบทอันห่างไกลนี้ ไว้ในหนังสือพิมพ์เดลินิวส์ ฉบับวันที่ ห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบเก้า มีใจความว่า ผมอยากให้คุณเห็นกับตา พ่ออุ้มลูกตัวเล็กมาดักรอกราบพระบาท พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทานความอนุเคราะห์ให้ลูกของเขาที่ปากแหว่ง มาตั้งแต่กำเนิด ให้ได้รับการผ่าตัดจนเป็นปกติ เขาร้องไห้ปลื้มใจ ที่ลูกเขาหายปากแหว่ง โดยเอาลูกกราบพระบาท แล้วเขาก็กราบบังคมทูลอย่างซื่อๆไปว่า ผมพาลูกมาขอบใจ ที่พ่อช่วยรักษาให้มันหาย ความรักที่มีต่อประชาชน การเสด็จพระราชดำเนิน ไปทรงเยี่ยมราษฎรทุกภูมิภาค พระบาทสมเด็จพระปรมินทรภูมิพล อดุลยเดชรัชกาลที่เก้า และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงรับทราบถึงความจริงหลายประการ ทั้งสภาพภูมิประเทศ สภาพความเป็นอยู่ของราษฎร วัฒนธรรมประเพณี ของแต่ละท้องถิ่นที่สำคัญ ก็คือได้ทรงประจักษ์ในความจงรักภักดี ที่แสดงออกอย่างจริงใจจากประชาชน ที่มีต่อล้นเกล้าทั้งสองพระองค์ ดังเช่นที่หม่อมราชวงศ์คริสปาโมชได้บันทึกเอาไว้ว่า ปรำกลางสนามหน้าศาลากลาง ของทุกจังหวัดนั้น แม้นจะมีการเตรียมการไว้ล่วงหน้าเป็นอย่างดีแล้ว ปรำเหล่านั้น มักจะไม่พอแก่จำนวนราษฎร เรือนหมื่นเรือนแสนที่มาเข้าเฝ้า ด้วยความจงรักภักดีทุกที่ไป มีบางจุดของการเสด็จผ่านไป มีคุณยายคนหนึ่งได้ปูผ้ารอไว้ให้ทรงประทับรอยพยุคลบาท ปรากฏว่าเสด็จเลยไปแล้ว คุณยายก็จึงร้องทูลว่า บักลามาทางนี้ ไม่อย่าพาให้ย่ายหน่อย ทรงแย้มพระโอษฐ์ แล้วเสด็จไปประทับรอยพระบาทให้ คุณยาย ได้พับผ้าขึ้นจบหน้าผาก แล้วหันไปยิ้มกับคนข้างๆพลางลำพึงว่า ว่าง่ายแท้น่ารัก จักกริ้วมากถ้าหากว่าพวกเราหลับ กรมสมเด็จพระเทพพระอิสริยยศในขณะนั้น ทรงเคยรับสั่งว่า ทูลกระหม่อมพ่อทรงรับสั่ง หากว่าการเดินทาง ซึ่งใช้น้ำมันจ่ายด้วยภาษีอากรของราษฎร ก็เรียกว่าเป็นอภิสิทธิ์แล้ว เพราะฉะนั้น เราต้องทุ่มเทให้มากที่สุดเพื่อประชาชน ฉะนั้นฟังเสียงหึ่งของเครื่องยนต์แล้ว งีบหลับนั้นไม่ได้ ทั้งเวลาเสด็จ โดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่ง ในหลวงรัชกาลที่เก้า จะทรงงานเอกสารไปด้วยเสมอ น้อมรำลึกพระมหากรุณาธิคุณ ในหลวงรัชกาลที่เก้า พระมหากษัตริย์ผู้ทรงเสี่ยงภยันอันตราย เพื่อพสกนิกรไทย คิดถึงก็เป็นทุกข์ระลึกถึงก็เป็นสุข พระอาจารย์ชยสาโร ในหลวงรัชกาลที่เก้า ในความทรงจำของคนไทย ครบรอบหกปี วันคล้ายวันสวรรคต ท่านสถิตในดวงใจไทยนิรันดร์ น้อมรำลึก ในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดไม่ได้ วันนี้คือวันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นวันคล้ายวันสวรรคต ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ในหลวงรัชกาลที่เก้า แห่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ นับว่าเป็นเวลากว่าหกปีแล้ว ที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า เสด็จสู่สวรรคาลัย เมื่อวันที่ สิบสาม ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สร้างความเศร้าโศกเสียใจ ให้แก่ประชาชนชาวไทย จนถึงทุกวันนี้ ก็ล่วงเลยมากว่าหกปีแล้ว แต่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานเพียงไร ในหลวงรัชกาลที่เก้า พระองค์ยังอยู่ในหัวใจของปวงชนชาวไทยไม่เสื่อมคลาย และพสกนิกรชาวไทย ก็ยังเก็บภาพความทรงจำของพระองค์ท่านไว้ในหัวใจ และจะน้อมนำคำสอนของพ่อหลวง เพื่อนำไปปฏิบัติ ในชีวิตจนถึงทุกวันนี้ พระราชกรณียกิจต่างๆของพระองค์ท่าน ทรงงานเพื่อพสกนิกรไทยอย่างหนักมาโดยตลอด ด้วยพระหฤทัยที่มุ่งมั่น และหวังให้ประชาชนไทย ได้อยู่ดีกินดีอย่างยั่งยืน นับตั้งแต่ในหลวงรัชกาลที่เก้า ทรงพระบรมราชาภิเษก เมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม ปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม โดยทรงพระราชทาน พระปฐมบรมราชโองการเป็นสัจจวาจาว่า เราจะครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขของมหาชนชาวสยาม พระราชกรณียกิจ ที่เห็นจนชินตา นั่นก็คือในหลวงรัชกาลที่เก้า พร้อมด้วยสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ ได้เสด็จพระราชดำเนิน ไปทรงกระชับสัมพันธไมตรีกับประเทศต่างๆ ทั้งในยุโรปอเมริกา ออสเตรเลียและเอเชีย และได้เสด็จพระราชดำเนิน ไปทรงเยี่ยมราษฎรในภูมิภาคต่างๆทุกภาค ทรงประจักษ์ในปัญหาของราษฎรในชนบท ที่ดำรงชีวิตด้วยความยากจน ลำเค็ญ และด้อยโอกาส ได้ทรงพระวิริยะอุตสาหะ หาทางแก้ไขปัญหาตลอดมาตราบจนปัจจุบัน อาจจะกล่าวได้ว่า ทุกหนทุกแห่งบนผืนแผ่นดินไทย ทุกรอยพระบาทที่ได้ประทับลง ได้ทรงขจัดทุกยาก นำความผาสุก ทรงยกฐานะความเป็นอยู่ของราษฎร ให้ดียิ่งขึ้น ด้วยพระบุญญาธิการ พระปรีชาสามารถปราดเปรื่อง พร้อมด้วยสายพระเนตรอันยาวไกล ทรงอุทิศพระองค์ เพื่อประโยชน์สุขของราษฎร เพื่อความเจริญพัฒนาของประเทศชาติ ตลอดระยะเวลาโดยมิได้ทรงคำนึงถึงประโยชน์สุขส่วนพระองค์เลย ในหลวงรัชกาลที่เก้า ได้พระราชทานโครงการนานับประการ มากกว่า สองพัน โครงการ ทั้งการแพทย์ สาธารณสุข การเกษตร กรมชลประทาน การพัฒนาที่ดิน การศึกษา การพระศาสนา การสังคมวัฒนธรรม การคมนาคม ตลอดจนการเศรษฐกิจ เพื่อประโยชน์สุขของพสกนิกรในชนบท ทั้งยังทรงขจัดปัญหาทุกข์ยากของประชาชนในชุมชนเมือง เช่น ทรงแก้ปัญหาการจราจร อุทกภัย และปัญหาน้ำเน่าเสียในปัจจุบัน ได้ทรงริเริ่มโครงการช่วยเหลือสงเคราะห์ อนุรักษ์ช้างของไทยอีกด้วย แม้นว่าในยามประเทศ ประสบกับสภาวะเศรษฐกิจ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เป็นต้นมา ก็ได้พระราชทานแนวทางดำรงชีพ แบบเศรษฐกิจพอเพียง และทฤษฎีใหม่ ให้ราษฎรได้พึ่งตนเอง ใช้ผืนแผ่นดินให้เกิดประโยชน์สูงสุด ประกอบอาชีพอยู่กินตามอัตภาพ ซึ่งราษฎรก็ได้ยึดถือปฏิบัติ ซึ่งเป็นผลดีอยู่ในปัจจุบัน ตลอด หกสิบ ปีที่ในหลวงรัชกาลที่เก้า ทรงครองราชย์ ทรงประกอบพระราชกรณียกิจมากมาย และมีหลายโครงการเกิดขึ้น อาทิ มูลนิธิชัยพัฒนา มูลนิธิโครงการหลวง โครงการสวนพระองค์สวนจิตรลดา โครงการหลวงอ่างขาง โครงการปลูกป่าถาวร โครงการแก้มลิง โครงการฝนหลวง โครงการสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน กังหันชัยพัฒนา แนวพระราชดำริ ผลิตแก๊สโซฮอล์ในโครงการสวนพระองค์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด แนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง ทั้งในหลวงรัชกาลที่เก้า ยังทรงมีพระอัจฉริยภาพ ด้านดนตรีอย่างสูงส่ง ทรงพระราชนิพนธ์เพลงอันไพเราะ นับแต่พระเยาว์จนถึงปัจจุบัน รวมแล้ว สี่สิบเจ็ด เพลง นักดนตรีทั้งไทยและต่างประเทศ นำไปบรรเลงอย่างแพร่หลาย เป็นที่ประจักษ์ในพระอัจฉริยภาพ จนสถาบันดนตรีในออสเตรเลีย ได้ทูลเกล้าถวายสมาชิกภาพกิตติมศักดิ์แด่พระองค์ นอกจากนั้นยังทรงเป็นนักกีฬาชนะเลิศรางวัลเหรียญทอง ในการแข่งขันกีฬาซีเกม ทรงได้รับยกย่องเป็นอัครศิลปินของชาติ นอกจากทรงพระปรีชาสามารถด้านดนตรีแล้ว ยังทรงสร้างสรรค์งานจิตรกรรม วรรณกรรม อันทรงคุณค่าไว้ เป็นทรัพย์สินทางปัญญาของชาติ เช่น ทรงพระราชนิพนธ์แปลเรื่อง ติโตนายอินผู้ปิดทองหลังพระ และพระราชนิพนธ์เรื่องชาดก พระมหาชนก พระราชทานคติธรรม ในการดำรงชีวิต ด้วยความวิริยะอุตสาหะอดทน จนพบกับความสำเร็จแก่พสกนิกรทั้งปวง น้อมรำลึก ในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้